วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะพร้อมที่จะนำเสนอเรื่องราวในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะหลายต่อหลายตอนนะครับทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่พลาด รายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวจากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมครับ จัดประชุมนานาชาติครับว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อรับมือความท้าทายด้านสภาพอากาศน่าติดตามกันให้ดีในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับจากเทศบาลเมืองหัวหินครับจับมือกับกรมอุทยานนะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ นะ ทำหมันลิงแสมหนึ่งร้อยห้าสิบตัวครับป้องกันโรคจากสัตว์สู่คนและควบคุมประชากรลิงอ่าเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามรับฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สดาโลกครับเรื่องราวของเครื่องบินทะเลครับแน่เครื่องบินทะเลนะฮะฟังกันไม่ผิดนะเครื่องบินทะเลพลังงานไฮบริดครับลดการปล่อยมลพิษประหยัดน้ำมันได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะได้ไม่ติดตามกันนะมาติดตามกันนะในช่วงของวิทย์สดาโลกกันช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวจากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมครับจะประชุมนานาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อรับมือความท้าทายด้านสภาพอากาศครับมาติดตามรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะครับนายประวิตร เกตวงศ์นะครับ เกตวงศ์นะรองอธิบดีกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะจากประเทศไทยนะครับบอกว่ากรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยโมนัชนะครับและกรุงเทพมหานครนะจัดการประชุมนานาชาติเพื่อหารือเกี่ยวกับแนวทางแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังเผชิญกับความท้าทายด้านสภาพอากาศหลายประการนะอย่างเช่นน้ำท่วมภัยแล้งและอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะโดยเป็นการประชุมเกี่ยวกับแนวทางการนำธรรมชาติมาแก้ไขปัญหาในบริบทเมืองภายใต้โครงการ Resilient นะ Urban Centers and Surrounds นะครับหรือว่า อาร์ ยู ซี เอ เอส นะครับซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากกระทรวงการต่างประเทศและการค้าแห่งออสเตรเลียหรือ ดี แฟด และดำเนินการโดย Water Sensitive Cities Australia หรือ ดับเบิลยู เอส ซี เอ นะครับภายใต้สถาบันการพัฒนาที่ยั่งยืนมหาวิทยาลัยโมนาชหรือ เอ็ม เอส ดี ไอ นะแล้วก็ศูนย์การจัดการสิ่งแวดล้อมนานาชาติหรือ ไอ ซี อี เอ็ม ทั้งนี้มีข้อมูลที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของ เอ็น บี เอส นะครับในการบริหารจัดการน้ำในเมืองนะเพื่อลดความเสี่ยงจากน้ำท่วมปรับปรุงคุณภาพน้ำและเพิ่มความสามารถในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนและมีความหมายเกิดขึ้นจากการพัฒนาแนวทางแก้ไขร่วมกันนะครับโดยอาศัยการทำงานร่วมกันของชุมชนผู้เชี่ยวชาญนักวิจัยและผู้กำหนดนโยบายในทุกระดับของรัฐบาลสำหรับการการประชุมครั้งนี้นะครับ ดับเบิลยู เอส ซี เอ นะภายใต้ เอ็ม เอส ดี ไอ นะจะนำเสนอผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมทางสังคมสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจที่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อมีการบูรณาการธรรมชาติวัฒนธรรมและโครงสร้างพื้นฐานร่วมกันท่านศาสตราจารย์จอห์น ทไวนะครับทไวเทสนะครับ เอ เอ็ม นะครับประธาน เอ็ม เอส ดี ไอ นะครับกล่าวถึงบทบาทของการแก้ปัญหาโดยอาศัยธรรมชาตินะหรือ เอ็น บี เอส เนี่ยแหละเพื่อสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี เอส นะครับการแก้ปัญหาโดยอาศัยธรรมชาติหรือ เอ็น บี เอส เนี่ยเป็นแนวทางในการจัดการกับความท้าทายของสังคมโดยการปกป้องจัดการอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ฟื้นฟูระบบนิเวศธรรมชาติหรือระบบนิเวศที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวนะครับอย่างเช่นการพัฒนาพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อจัดการน้ำท่วมและมลพิษหรือการพัฒนาพื้นที่สีเขียวในเมืองเพื่อลดมลพิษทางอากาศและลดผลกระทบจากปรากฏการณ์เกาะความร้อนในเมืองนะครับตัวอย่างของแนวทางนี้สามารถพบเห็นได้เลยนะคุณผู้ฟังนะครับพบเห็นได้เลยง่ายๆครับไปดูที่สวนเบญจกิตินะสวนเบญจกิตินะครับแล้วก็อุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับอ่ะก็ถือว่าเดี๋ยวนี้สภาพอากาศนอกเปลี่ยนไปนะครับบางทีเปลี่ยนกันแบบที่ว่าเร็วยิ่งยวดกันเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เคยได้กล่าวไว้ไม่นานมานี้นะครับว่าเอ่อเรารู้สึกนะคุณผู้ฟังก็จะรู้สึกนะครับผมเองก็จะรู้สึกว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้สภาพอากาศร้อนขึ้นนะแล้วก็ร้อนขึ้นนะครับนะมีฤดูร้อนนะแล้วก็ฤดูร้อนมากนะแล้วก็ดูร้อนสุดๆนะครับนะมีอยู่แค่นี้แหละนะครับนะอากาศยิ่งร้อนขึ้นเนาะใน เอ่อในระยะหลังๆมาเนี้ยนะครับนะบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องราวของผลจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแหละที่ทำให้ปัจจุบันนะเกิดภาวะโลกร้อนที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ในช่วงนะครับประมาณยี่สิบปีนะครับหลังๆมาเนี้ยนะที่ทำให้เราต้องมาเผชิญกับสภาวะโลกร้อนเนี่ยนะครับจนนะครับเราจนหลายต่อหลายหน่วยงานก็อาจจะหาทางนะครับอาจจะเป็นพวกเราต้องมาช่วยกันนะครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวบ้างนะบางทีหน่วยงานต่างๆก็จะต้องมีหาทางมาตรการนะครับที่ทำให้นะครับเอ่ออากาศเย็นลงขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับนะคุณผู้ฟังเองก็รู้สึกเนาะว่าเดี๋ยวนี้อากาศร้อนขึ้นนะ <laughs> แล้วก็ร้อนขึ้นนะครับร้อนขึ้นกันทุกวันนะฮะร้อนมากเออแล้วก็เขาเรียกว่าร้อนอ่าร้อนมากก็ร้อนสุดๆนะครับมันมีอยู่แค่นี้นะ นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าเขาจะมีวิธีการนะรับมือท้าทายด้านสภาพอากาศกันอย่างไรนะครับทั้งในไทยแล้วก็นะครับภูมิภาคเอ่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าภูมิภาคอาเซียนนะถ้าใกล้เคียงนะครับก็ ต้องตามกันต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าใครมีโอกาสที่ได้ไป สวนเบญจกิตินะครับนะแล้วก็อุทยานร้อยปีจุฬานะครับในกรุงเทพมหานครนะใครไปมาแล้วมีความรู้สึกอย่างไรลองแชร์ประสบการณ์เข้ามาได้หรือว่า นะคุณผู้ฟังอาจจะมี สวนสาธารณะอื่นๆที่นะ เข้าข่ายที่ว่านะครับเป็นการพัฒนาพื้นที่สีเขียวในเมืองเพื่อลดมลพิษทางอากาศแล้วก็ลดผลกระทบจากปรากฏการณ์เกาะความร้อนในเมืองนะครับถ้ามีสวนสาธารณะอื่นๆหรือว่านะครับพื้นที่สีเขียวอื่นๆนะครับก็ลองบอกกันเข้ามาลองแชร์กันเข้ามาได้นะครับแต่ว่าในเนื้อข่าวตรงนี้มีสองที่ที่ก็เรียกว่าลองไปสัมผัสได้เลยนะก็คือสวนเบญจกิติแล้วก็อุทยานร้อยปีจุฬานะครับในกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับก็ลองไปสัมผัสดูนะครับก็เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ตัวอย่างของการพัฒนาพื้นที่สีเขียวในเมืองเพื่อลด มลพิษทางอากาศและลดผลกระทบจากปรากฏการณ์เกาะความร้อนในเมืองนะลองไปสัมผัสดูได้นะครับสามารถดูแล้วนะเป็นอย่างไรนะหรือเคยไปสัมผัสมาแล้วหลายต่อหลายรอบก็ลองบอกกันเข้ามาได้ว่าเออเป็นยังไงกันบ้างมีความรู้สึกอย่างไรนะพื้นที่นี้มีความร่มเย็นนะพื้นที่นี้นะลดความร้อนได้บ้างไม่มากก็น้อยอ่ะก็ลองตามกันนะบอกกันบอกกล่าวกันเข้ามาได้เผื่อที่ว่าใครที่ยังไม่มีโอกาสนะเอาจริงบางคนก็ยังไม่มีโอกาสที่สัมผัสเอ่อสองพื้นที่นี้นะสวนเบญจกิติหรือว่าอุทยานร้อยปีจุฬาก็นะครับอาจจะเชื้อเชิญให้ลองไปสัมผัสดูได้นะครับซึ่งจริงผมก็เคยนะมีประสบการณ์เอ่อประสบการณ์นะในการที่ไปนะเยี่ยมชมสองนะสองพื้นที่สีเขียวเนี่ยแหละที่ได้นำเสนอไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนเบญจกิตินะอุทยานร้อยปีจุฬานะครับก็นะสัมผัสได้ถึงความก็เรียกว่าสัมผัสได้ถึงพื้นที่สีเขียวเลยนะอันนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับหรือว่านะคุณผู้ฟังได้ ได้มีประสบการณ์อื่นๆอย่างไรนะครับหรือว่ามีพื้นที่สีเขียวอื่นๆอย่างไรนะครับที่เข้าข่าย คุณลักษณะนี้นะลองแชร์กันเข้ามาได้นะครับบอกกันเข้ามาได้เลยนะอ่านี่คือเรื่องราวของวินหน้าหนึ่งครับเรื่องราวของกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะจัดประชุมนานาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะเพื่อรับมือความท้าทายด้านสภาพอากาศครับนี่คือวิทย์หน้าหนึ่งช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับนะจะพาคุณผู้ฟังไป ที่เมืองหัวหินครับนะเทศบาลเมืองหัวหินครับจับมือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะทำหมันลิงแสมหนึ่งร้อยห้าสิบตัวครับป้องกันโรคจากสัตว์สู่คนและควบคุมประชากรลิงด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการนะครับมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ได้นะไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live ครับแล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ก็ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์นะคุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากให้นำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องไหนๆก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับจะพาคุณผู้ฟังนะไปที่หัวหินกันนะหัวหินก็จะนึกถึงเรื่องราวของนะครับชายหาดชายทะเลนะหัวหินนะครับก็เป็นสถานที่ที่เขาว่ากันว่าน่าเที่ยวอีกที่หนึ่งแหละนะครับสำหรับเมืองหัวหินเรื่องราวของเทศบาลเมืองหัวหินนั่นแหละเนี่ยแหละนะฮะจับมือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับทำหมันลิงแสมหนึ่งร้อยห้าสิบตัวป้องกันโรคจากสัตว์สู่คนและควบคุมประชากรลิงด้วยนะครับเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาครับณสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหินครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับนายจิรวัฒน์พรามณีครับปลัดเทศบาลเมืองหัวหินปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการควบคุมประชากรลิงแสมบริเวณพื้นที่เขตเทศบาลเมืองหัวหินประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับนายนพพรประทุมเหงานะครับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามหรือสบอสามนะสาขาเพชรบุรี ผู้แทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในการดำเนินการทำหมันลิงแสมจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบตัวช่วงเดือนเมษายนถึงกันยายนนี้นะครับโดยมีนายสยามสมบัติทองหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลพันจ่าเอกอิสระหิรันคำหัวหน้าฝ่ายปกครองสำนักปลัดเทศบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นสักขีพยานครับการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนะฮะหรือลงนาม เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะในครั้งนี้นะครับเป็นการให้ความร่วมมือกันทางด้านวิชาการด้านการบริหารจัดการเพื่อแก้ปัญหานะแก้ไขปัญหาลิงในเขตเทศบาลเมืองหัวหินโดยได้ดำเนินการต่อเนื่องเป็นปีที่แปดนะครับเพื่อควบคุมการขยายตัวของลิงแสม ให้อยู่ในจุดสมดุลนะเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ลดผลกระทบจากการรบกวนของลิงแสมต่อชุมชนและประชาชนในพื้นที่นะซึ่งลิงแสมเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับอยู่ในความดูแล แล้วก็รับผิดชอบนะของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะทั้งสองฝ่ายจึงตกลงร่วมมือกันดำเนินการนะด้วยการทำหมันอย่างเป็นระบบและตามหลักวิชาการนะครับการสร้างกรงพักพิงลิงนะสำหรับเป็นที่ปรับพฤติกรรมลิงนะและนำลิงที่ได้รับการทำหมันแล้วนะไปไว้ที่กรงพักพิงลิงเพื่อเตรียมการเคลื่อนย้ายลิงไปในสถานที่ที่เหมาะสมหรือสามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับนะเรื่องราวเกี่ยวกับนะการควบคุมประชากรลิงนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยโดยเฉพาะนะครับเมืองหัวหินนี่เป็นเมืองท่องเที่ยวเลยนะนะครับการที่นะถ้าเกิดเราไม่เรานะครับไม่ควบคุมเรื่องของประชากรลิงเนี่ยไม่แน่นะครับก็อาจจะมีขยายพันธุ์ลิงเพิ่มขึ้นและกลายเป็นว่านะไปรบกวนนะครับเอ่อเอ่อรบกวนประชาชนรบกวนชุมชนหรือแม้กระทั่งรบกวนนักท่องเที่ยวนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับนะการที่จะมีเรื่องราวของการทำหมันลิงแสมหนึ่งร้อยห้าสิบตัวหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะครับก็เพื่อช่วยที่จะ ลดนะครับเอ่อก็เรียกว่าควบคุมประชากรลิงนะครับไม่ให้ มีการขยายพันธุ์ไปมากกว่านี้นะครับแล้วก็เป็นการที่สำคัญเลยเป็นการป้องกันโรคจากสัตว์สู่คนอีกด้วยนะครับจะว่าอีกนะก็จะมีบางบางพื้นที่ที่มีเรื่องราวของลิงเนี่ยนะครับแล้วไป รบกวนนะครับไปรบกวนประชาชนประชาชนไปรบกวนนักท่องเที่ยวนะครับนะบางทีก็เกิดการบาดเจ็บเนี่ยแหละจากการที่นะจากการรบกวนของนะครับเหล่าลิงทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ของเทศบาลเมืองหัวหินนะครับที่ได้ร่วมมือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับได้มีการทำหมันลิงแสมหนึ่งร้อยห้าสิบตัวเป็นการป้องกันนะก็เรียกว่ากันไว้ดีกว่าต้องมาแก้ไขต้องมาหาทางแก้อะไรพวกนี้นะกันไว้ก่อนเลยนะครับอย่างน้อยเป็นการควบคุมประชากรลิงนะแล้วก็เป็นการป้องกันโรคจากสัตว์สู่คนและที่สำคัญเมืองหัวหินก็เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวด้วยอันนี้แหละเป็น เอ่อกันเป็นการขีดเส้นใต้จุดสำคัญเลยเป็น keyword ที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับนะก็ถ้าเป็นการควบคุมกันเกิดขึ้นก็เป็นการลดการรบกวนลดการที่จะไปรบกวนนะครับ ประชาชนนะครับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกเมืองหัวหินรวมไปถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหัวหินอีกด้วยนะครับเรื่องนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวของเทศบาลเมืองหัวหินนะครับจับมือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทำหมันลิงแสมหนึ่งร้อยห้าสิบตัวป้องกันโรคจากสัตว์สู่คนแล้วก็ควบคุมประชากรลิงด้วยนะครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของเครื่องบินทะเลพลังงานไฮบริดครับลดการปล่อยมลพิษประหยัดน้ำมันถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอ่าเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์สถานโลกกันครับ ช่วงวิทย์สถานโลก วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้วิทย์สถานโลกครับเป็นเรื่องราวของการกลับมาอีกครั้งครับนะกลับมาอีกครั้งของอะไรล่ะของเครื่องบินทะเลครับที่ปรับปรุงโครงสร้างใหม่ปล่อยคาร์บอนต่ำเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นประหยัดน้ำมันถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับเครื่องบินทะเลพลังงานไฮบริดอย่าง Polaris นะครับเป็นนวัตกรรมที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์สันดาปภายในและมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยลดการปล่อยมลพิษและประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเครื่องบินแบบดั้งเดิมนอกจากนี้นะยังมีการออกแบบให้บินขึ้นและลงจอดบนน้ำได้ทำให้เหมาะสำหรับใช้งานในพื้นที่ห่างไกลและเอ่อหรือว่าภูมิประเทศที่ท้าทายนะครับนับเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีการบินที่มุ่งสู่ความยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะ ในการประชุม Future Opportunities นะ for Seaplanes and Amphibious นะ Aviation สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือว่า โฟซ่า นะ F O S A A นะ โฟซ่า สองห้า นะที่ไมอามี่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาครับได้มีการเปิดตัวเครื่องบินทะเลพลังงานไฮบริด Polaris นะครับจำนวน ยี่สิบ ลำ มูลค่ากว่าร้อย ร้อยล้านดอลลาร์เลยนะโดยนำแนวคิดเครื่องบินทะเลมาปัดฝุ่นใหม่ให้เป็นเครื่องบินทะเลไฮบริดไฟฟ้าที่ทันสมัยสามารถรองรับผู้โดยสารได้ เก้าถึงสิบสอง คนพร้อมสัมภาระเครื่องบินรูปแบบนี้จะช่วยลดต้นทุนการผลิตและการใช้เชื้อเพลิงลงได้อย่างมากนะครับเกิดการปล่อยมลพิษต่ำหรือแทบเป็นศูนย์นะอีกทั้งยังช่วยให้ผู้คนเข้าถึงสถานที่ต่างๆที่ห่างไกลหรือเดินทางลำบากได้ง่ายขึ้นเครื่องบินทะเลไฮบริดไฟฟ้าสามารถลดการใช้เชื้อเพลิงลงได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะทางปกติ อีกทั้งยังลดการบำรุงรักษาในเรื่องการกัดกร่อนและลดเสียงขณะบินได้ประมาณ ยี่สิบ เดซิเบลขณะเดียวกันยังมอบประสิทธิภาพในการบินระยะไกลได้โดยไม่ต้องพึ่งการชาร์จไฟนอกสถานีนะครับโดยมีการติดตั้งระบบส่งกำลังแบบไฟฟ้าแบตเตอรี่หรือไฟฟ้าไฮโดรเจนเต็มรูปแบบในโครงสร้างของเครื่องบินเดินทางด้วยความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ระดับความสูง สองพันหนึ่งร้อย เมตรนะครับโดยมีพิสัยการบินอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า กิโลเมตรในปัจจุบันครับมีการทำการบินโมเดลขนาด หนึ่งส่วนหก หรือ หนึ่งในหก ของเครื่องบินทะเลไฮบริดแล้วนะครับโดยต้นแบบขนาดเท่าเครื่องบินจริงมีการกำมีกำหนดบินนะฮะในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเจ็ด อีก สอง ปีข้างหน้านะและคาดว่าจะพร้อมให้บริการผู้โดยสารได้ในปีคริสต์ศักราช สองพันสามสิบ นะก็อีกนับจากนี้อีก ห้า ปีข้างหน้านะครับโดยในอนาคตครับจะมีการออกแบบให้ใช้ไฮโดรเจนหรือระบบแบตเตอรี่เต็มรูปแบบที่เหมาะสำหรับการบินระยะสั้นนะครับอ่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะในเรื่องราวของเครื่องบินทะเลพลังงานไฮบริดนะลดการปล่อยมลพิษประหยัดน้ำมันถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้เนี่ยยานพาหนะ นะใครใครที่ผลิตยานพาหนะนะหรือพัฒนานวัตกรรมยานพาหนะก็จะมีเรื่องของการที่ทำให้นะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากขึ้นนะก็เรียกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะผู้ที่พัฒนานวัตกรรมยานยนต์พวกนี้ก็เริ่มที่จะใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับนะเป็นไปเป็นกันทั่วโลกเลยล่ะนะแม้กระทั่งในไทยก็นะมีการคิดค้นนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าที่นะครับทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับนะอย่างเครื่องบินทะเลพลังงานไฮบริดนะลดการปล่อยมลพิษนะครับประหยัดน้ำมันได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเป็นยานพาหนะที่สำคัญอย่างยิ่งนะแม้จะว่าในอนาคตข้างหน้าในไทยเรานะครับโดยเฉพาะในสายการบินของไทยเรานี้ไม่แน่นะครับอาจจะมีเครื่องบินนะครับเครื่องบินทะเลแบบนี้เลยล่ะพลังงานไฮบริดแบบนี้เลยหรือว่าอาจจะเป็นเครื่องบินธรรมดาก็ได้ครับนะที่อาจจะมีพลังงานไฮบริดก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะในไทยเรานะก็ลองติดตามกันต่อไปตรงนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของวิสาระโลกครับท้ายรายการครับคุณผู้ฟังนะถ้าอยากจะติดตามนะรับชมรับฟังรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับก็เข้ามาเลยนะที่ YouTube RMUTP Live นะเข้ามาแล้วนะมีหลากหลายรายการให้เลือกสรรติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนนะก็คลิกเข้าไปที่รายการคลิปนั้นๆนะครับคลิปนั้นๆเลยนะแล้วก็คลิกเข้าไปก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live ครับอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด